คุณถ้าพูดถึงคำว่าธรรมชาติ พูดถึง the nature เราจะนึกถึงอะไรจ๊ะ นึกถึงอะไรบ้าง ภาพที่เกิดขึ้นแวบแรกที่ได้ยินคำนี้ ภูเขา แมกไม้ สายลมและ แสงแดด อันนั้นเป็นธรรมชาติไหม ธรรมชาติที่ไม่มีชีวิต ใช่ไหม เขาเรียกว่า non-living nature คือธรรมชาติที่ไม่มีชีวิต เอาแต่บอกบางคนบอก อ้าวหลวงพี่ต้นไม้มันก็มีชีวิตนะ ก็คือในชีวิตในที่นี้คือไม่มีวิญญาณครอง นะไม่มีวิญญาณครอง เอ้า แล้วนางไม้ หรือว่านางตานีมันก็เป็นดวงจิตดวงวิญญาณอย่างนึง อันนั้นก็มันเป็นกายละเอียดนะ ซึ่งไม่ใช่วิญญาณของต้นไม้นะ มันเป็นคนละสิ่งกัน ใช่ไหมเอ่ย นะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติทั่วไปคือ ที่เราคุ้นคือจะเป็นธรรมชาติที่ไม่มีชีวิต อย่างเช่นภูเขาแมกไม้สายลมและแสงแดด แต่เราชอบไหมธรรมชาติ ชอบ นะ เพราะธรรมชาติมันให้ความสบาย นะ ถ้าพูดถึงธรรมชาติเนี่ย เราจะนึกถึงอะไร นึกถึงความสบาย นึกถึงความร่มรื่น ความบริสุทธิ์ ความเบิกบาน ใช่ไหม นะ นี่คือแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติเหมือนกัน แต่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีวิญญาณครอง หรือเป็นธรรมชาติที่ไม่มีชีวิต นะ แล้วก็ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะ ซึ่งตรงกันข้ามกันก็คือ ธรรมชาติ นะ ตรงข้ามกับไม่มีชีวิตคือ นะ living nature คือธรรมชาติที่มีชีวิต อย่างเช่นอะไรบ้างอะ คน สัตว์ คนดีกับคนไม่ดีนี่ต่างกันยังไง ธรรมชาติที่มีชีวิต อย่างพวกเรานี่มีชีวิตไหมจ๊ะ มีอะไรอีกสิ่งที่มีชีวิต มีคน มี สัตว์ นี่ เชื้อโรค นะ ก็เอาในโลกนี้ก่อน ในโลกนี้ นะ ก็มีคน มีสัตว์ ใช่ไหมจ๊ะ แล้ว นอกโลกใบนี้มีไหม มีที่ไหนบ้าง ฮะ อะไรนะ ต่างดาว ต่างดาวนี่มีอยู่จริงไหม มีอยู่จริง อยู่แถวไหน นะธรรมชาติเหมือนกัน มันก็ต้องอยู่ว่าเรารู้หลักนะของธรรมชาติ แล้วสามารถนำมาใช้ได้จริงหรือเปล่า ใช่ไหมนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน อะไรนะ Research and Development ให้เราเรียบร้อยแล้ว นะ เราเหลือแค่ C and D อย่างเดียว นะ Copy and Development <laughs> นะจำเป็นต้องไป Research ไหม ไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยอะไรแล้ว นะขอแค่ศึกษาในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนไว้แค่นี้